ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิธี เอาเซอร์โวเนี่ย อันนี้เป็นเซอร์โวตัวเล็กนะครับ ผมเอามาทดสอบ ให้ดู ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า คือเอาเซอร์โวเนี่ย เอาวงจรของมันเนี่ย มาทำเป็นตัวคุมวิน เป็นวงจรคุมวิน โดยใช้รีโมทตัวนี้ อาร์ ซี สี่ จี เอส ใช้ปุ่ม Channel สาม เนี่ย ปรับ ดึงวินเข้าออก ครับใช้ Channel สาม ตัวนี้เป็นตัวคุมวิน ปรับดึงเข้าดึงออก โดยใช้วงจรของ ตัวเซอร์โว ถ้าใช้เซอร์โวหนึ่งต่อสิบ น่าจะโอเคกว่าครับ น่าจะตัวใหญ่ มันน่าจะมีกำลังดึงเยอะขึ้น ไฟน่าจะแรงขึ้น ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ หรือมันมีอีกวิธีหนึ่งคือใช้ ใช้ตัว speed นะครับ ใช้ speed เป็นตัวคุมวิน อันนั้นจะมีวิธีต่ออีกแบบหนึ่ง ผมยังไม่ได้ลองทำแบบนั้นอ่ะ มันจะหลายขั้นตอนหน่อย ต้องเชื่อมต้องอะไรอีกหลายอย่าง อันนี้ผมว่าง่ายสุดละ นี่ผมทอดออกมาแล้วนะ มันจะเป็นประมาณเนี้ย วงจร ของเซอร์โว ตัวนี้คือตัวปรับ ให้มันนิ่งนะครับ ถ้ามันไม่อยู่กึ่งกลางเนี่ย เซอร์โวมันจะหมุนตลอด แล้วมันจะร้อน ร้อนมากเลยไอตัวแผงเนี่ย ต้องตั้งให้มันนิ่งที่สุด ให้มันอยู่กึ่งกลาง ถ้าหมุนไปทางนี้ มันก็จะปั่น เข้าตลอด ไปทางอีกข้างนึงมันก็จะปั่นออกตลอด จะทำให้ตัวเนี้ยไหม้ เราต้องหาจุดกึ่งกลางของไอ้ตัวปรับอันเนี้ย ให้มอเตอร์มันนิ่งครับ ให้มอเตอร์ตัวนี้นิ่ง ก็จะมีแค่นี้ครับ วงจรของเซอร์โว เดี๋ยวต่อให้ดูเลย ตัวคุมวินก็เข้า Channel สาม เนี่ยครับ เดี๋ยวหาอะไรถ่วงก่อน ก็จะประมาณนี้ สำหรับการใช้วงจรของเซอร์โว ไอ้รีโมทตัวเนี้ยมันมีดีตรงนี้เนี่ย ผมชอบตรงเนี้ย ตอนนี้หยุดละ นี่ครับ ไปลองทำกันดูครับไม่ยาก ตอนแกะออกมาก็ระวังวงจรมันจะเสียหาย เซอร์โวเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงครับ ถ้าสั่งมาจากจีนนะ ร้อยกว่าบาท เซอร์โวของหนึ่งต่อสิบ แบบธรรมดาเฟืองโลหะ เอาแบบเฟืองพลาสติกก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เฟืองมันอยู่แล้ว เราใช้วงจรมัน แต่เซอร์โวมันก็ทำเป็น winch ได้นะ แต่ถ้าจะใช้เซอร์โว winch ต้องใช้เฟืองโลหะ มันมีวิธีทำอยู่ ทำให้มันหมุนได้ตลอดเซอร์โวอะ ไอตัวที่แบบหมุนได้ตลอดก็มีแต่มันจะ แพงขึ้นมาหน่อย หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันมีวิธีทำอยู่ที่ทำให้เซอร์โวหมุนได้รอบ อันนั้นผมก็ยังไม่ได้ลองทำ ผมว่าอันนี้ง่ายกว่า แบบเนี้ย ครับก็เป็นอันจบสำหรับ การใช้วงจรเซอร์โว เอามาทำเป็นวงจรวินนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ